ใส่พวงมาไล่สบายเนาะ
เออเฮ็ดเป็นแบบ
ไปนั่งคัดอยู่ม้วน
เฮ็ดเป็นแบบพวงมาลัยเอา มันก็ควรมีนะเนาะแม่นะพอของพวกใหญ่กว่านี้เนาะ
เออเพื่อน
เพื่อแบบพวงมาลัยนะ
อย่ารับไปเลยเลย
ต้องมีของกัปตันต่างหากเนอะเฮ้ยกัปตัน
สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุขคนนะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สะพายกะสินี้จาก หนานาสิไปเลาะบุญพี่น้องจ้า นี่จากเกี่ยวขาวสิไปเลาะบุญสนุมานพี่น้องขาวคลองขาวฝั่งอีกแล้วจ้ามื้อนี้ไปลุ้นกันว่าบรรยากาศตอนไปสิเป็นแนวใดนะพี่น้องแต่ยังตกลงกันบ่ได้ตัวนี้ ตกลงกันแล้วก็คือผู้ไปขามด่านอยู่ผู้พี่น้อง อยู่อยู่ไสเกาะเฮาสิไปขามไสเกาะ
บ่จัก
น้องฟ้าใสก็ไป สบายดีจ้า ไปลุ้นกันว่าสิไปขามอยู่ไสพี่น้อง ตอนนี้ยังตก เทียงกับบ่ฮู้ น้องตาวันน้อย ตะวันน้อยจ๋า ตะวันน้อยจ๋อ
ลาลากิโจ
โอ้อยากได้ส่งบ่ ซื้อมาฝากเด้อ เออ เออตรงดากก็มี เอาไปเอานะแม่ร้านเจ้าอีกผู้หนึ่งนะไปพี่น้องไปไปไป
เออ
อะไรนะ
นั่งนะขางป้า
ขึ้นรถพี่น้อง ไปไปลุ้นน้ำกันการเดินทาง
อยู่อีก
บ่ยอมอยู่ ให้แน่คันไปผู้เดียวคันสองนี่บ่ไหวยอม
เดินทางทางรถบ่บาดดิขี่รถขามคลองแล้วเป็นยัง
นี่ดิไปมานี่แหละลูก
ว่าปันหมุกสิไปครับ
นี่แหละ
ไปยังบ่เฮ็ดสะพาน
ได้เนี่ยมื้อนี้เลยลูกบอกนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปบัดนี้
ไป
ไปเด้อยายเอ้ย ไปหาผู้บ่าวฟังของเด้อ
<laughs>
เออ
โอ้ยสะบัดแดดแท้มื้อนี้
แล้วนี่ให้มันโล่งมันจะยุ่งง่าย
คือเดียดแต่ก็ดี
ไปอยู่น้ำบ่บ่ไปกินน้ำ ไปจักมื้อ ฮะ หกมื้อ ผ่านโรงเรียนในครู
อืม
ในครูถามหา
ก็ไปเขาโรงเรียนนะพ่อ
ไปพี่น้องนี้จากเกี่ยวเขามื้อนี้นี้จากเกี่ยวเขา
ไปห่อนดากอะไรจักร้อยห่อนดากแบบหกร้อย
โอ้
เงินเกี่ยวเขาไปเสียเขา
เออ เงินเกี่ยวเขานั่นเงินเมื่อยนั่นเกี่ยวเขาอีเบิดมือไปเสียให้ค่ะอันนั้นเบิดเลย ไปบุญเบิดเลย
แม่จะมันนั่ง
ไปได้อพี่น้องไปบุญนำกันได้อพี่น้องจ้า
หัวเลยหัวกวนนั่นพวกเล่นนั่นนวดดาก
ออกเดินทางพี่น้องจ้าเฮาก็มีเรือใหญ่พี่น้องนี่
พวกนี้หัวอย่าว่าว
หลายหลายพี่น้อง
หางหาง คือจังว่าบ่ได้มีหาง
ไปแล้วกัน
หาง
เยอะมันทับไว้เอาจุบเจือโม
แต่เงินมาแต่ธนาคารก็ยังขาดไปแสนนะคะ
วันนี้เฮือนะพี่น้องเลยใส่ถังแก๊ส
มา
หนึ่งสองสามถัง
เปลี่ยนอยู่ธนาคารคือเก่าเปลี่ยน
เออเขาเอามาจากธนาคาร
ไม่ธรรมดานะคะ เรือเราน่ะ
ไม่เก่ง
ใส่เตาแก๊ส ปี๊บคือคักแท้
ป้าซิซูถ่ายเอาหนักโอ้ยบ่ทันซ้
ถ่ายเอาเดี๋ยวก็สู้บ่ทัน
เอาแล้วมาเบิดละเด็กๆกี่ดอน
ตาโตตะคักแท้
ำป้าพี่น้อง
ไปเอาพวกเด็กๆ เขาให้เขาโทรแม่เขาลงมาถ่ายเลยค่ะ
อันเดียวกัน
เอาไปไปเดี๋ยวจักเลย
มันคือกันนี่แหละ
โคตรพ่อ
แต่เฮาไว้ถ่ายแต่เช้า
แม่
คักว่ะ
ให้จนเมื่อยให้
บรรยากาศนะโอ้พี่น้อง
เอามาให้กินน้ำเนย
นาบูดนาบุ้งเบิดไปเบิดปลาแล้วบ่ได้ก็ได้
โอ้จนนี้ปลา
เมื่อยว่าอยากกินน้ำเด้
ไปซุปเปอร์
ไปไปพี่น้อง
นี่คือซุปเปอร์
ค่าเฮือบ่มีมีแต่ค่าเบียร์มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เบียร์โปรแกตละแกตตะหน่ายแท้
พูละแก๊สพูละแก๊ส
พี่น้องเบิ่งพอหน้าเบียร์เผยโตเด้อสิมาแห้งเบียร์หั่นเอาผู้บ่ใส่เสื้อแขนยาว
น้ำบกแน่แหละพี่น้องจ้าโอ้บรรยากาศสบายดีแท้พี่น้องท้องฟ้าก็งามๆแต่ว่าแดดแดดพี่น้องมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
ผู้ผู้ผู้ใหญ่คงก็ได้
คะแนนแต่น้ำบกเลยพี่น้องมื้อนี้ มาวางหันน้ำ
ก็นั่นน่ะจะผู้ใด
มาหันน้ำบ่อันน้ำบ่ทันระบบพี่น้องเป็นตาย่านบ้านพังบัดนี้น้ำเริ่มบกแน่พี่น้อง
ผู้ดี
มามันคู่กันนะแม่เบียร์นะบุ
กูไปนะแม่
หากินน้ำกันเอาว่าเนาะคู่มันสิเมา
เป็นตานักเนาะปี๊บ
เป็นตะไหนนะทุกบาท
ยายลงน้ำยายยายยายนั่งลูก
นั่นแหละเขาบอกว่าให้ลงให้ลงอ่าพี่น้อง เฮ้อ
อยู่เองอะไรก็กินหมด
คนไปได้หลายพี่น้อง
มันอยากกันเรียกนะ
คุณยายก็ออกงานมานี่โอ้
ยายไปเที่ยว
คุณยาย
ยายไปเที่ยวว้าย
อาศัยหม
พี่น้องเอ้ย
เออ
หักแล้วเทิงนี่เด้นี่เด้เทิงมึงไม่โอ่งนี่เด้เทิง
โอ้ยกูไอ้หลานเนี่ยนะ
เออลง
อย่าตั้งช่องนี่ล่ะ
ยัง
กลางบาทนี่มันไว้
คนขับเรือเขาแนมบ่เห็นนะ
ทางเลยมันตกลงตกลงน่ะเป็น
นี่คนขับนะเขาแนมบ่เห็น
จ้าลูกเอาบ่เห็น
เห็นได้
ปลูกออกมาก็ปลูกโลก
เรือใหญ่พี่น้องเอ้ย
ครับเพื่อกูกับเป็นตายานโอ้ย
เจ้าสู้
ยายาไปใช่ใช่ใช่
ขับอีโอที่ทำเป็น
เออมึงบอกแน่มันหนัก
ข้าเพื่อก็จะสู้
มันล้มแล้วแล้วใหญ่มันล้มเนาะน้ำกับพองพี่น้องเอ้ย
ยายกังกระจอกบังกอง
ยากดอกน้อยๆนึงเพื่อก็รับบักไงสบายดีพี่น้องทางไทยสบายดีตอนเที่ยงเที่ยงจ้าพี่น้องตอนนี้ว่าจะไปแต่เช้าแต่งหน้าตั้งแต่หกโมงจนหอดเที่ยงโอ้ยค่อยๆได้น้องลาเพื่อยาน
ปล่อยบ่ได้
แม่พี่น้องแม่เบิ่งเฮือลูกละยานยานไปนี่ที่ไปชื่อเสือชูชีพ มันลมพี่น้อง
ยายบอกไปทำ
พอที่เฮาสิไปมัน
จะได้จะเห็นยาวมันจะขาด
มาได้เอาลูกเอาร้านไปดับ
ดำก็ได้เอาเสือแขนยาวบ่เอา
เออแต่ว่ามันขึ้นอยู่พี่เนาะได้อยู่
แบตจากอ่อน
บรรยากาศพี่น้องเต็มเพื่ออายะบัดนี้
แบตบริถอดว่านแบตจากอ่อนแบตแล่นมาปานนี้ยังเสียนบ่มันบริสากแล้วจอดถอดไว้โลดมันอยากกินแบต
<laughs> ได้แบกน้ำขึ้นว่าวันนี้นะ นี่พี่น้องพอดีเต็มเฮือเลยบาทนี้นะคะ พี่น้องค่ะ ห่วยอะไร
แบตนอนยังบ่จอดว่านเนี่ยบ่ถอดแบตไว้
พายเฮือบ่ได้ได้เคยหลายคนเท่านะ ไปให้ฮอดเด้อชานุมานนี่อย่าเป็นอะไรนะ ให้เถิงให้ฮอดเด้อชานุมานเด้อจ้าพี่น้องเบิ่ง เห็นแต่แค่นี้
ไปพี่น้องอยู่เรือเรือพี่น้องจ้า
อันยอกฟังเนาะ
แดดพี่น้องเอ้ยเปื่อสีฮอด อันไหนแต่เรือมันใหญ่ ไปหลายหลายคนพี่น้องมาเลย เต็มเรือเรือใหญ่จนได้กระเต็ม
มันเงี่ยงขางนี่ จะนั่งเงียงหางเออ เงียงเดียวนี่
ได้แล้วบัด
ชูชีพบ่ได้ใส่มา
ญาติดิ
บ่กันใหญ่ไปนี่บ่จ้า เดี๋ยวเอาไปเนาะ
เบิ่งหน้าซับปะนี้เบิ่งเบิ่งหน้าปะนี้เพิ่นกำลังว่า ยิงเขียวกันดีอยู่ บ่มีหยัง
พวกนั้นก็ไปเนาะ
เอากูงามๆนี่เห็น
ภาพลุดภาพลุด
ไปพี่น้องเด้อวันนี้นี้จากป่าเขาพี่น้องไปพาพี่น้องไปเที่ยวบุญไปหาเบิ่งผู้สาวหน่อยพี่น้อง พาไปเบิ่งผู้สาวหน่อยพี่น้องพาไปชมงานแข่งเรือพี่น้องมาเลยอ่างานแข่งเรืออยู่ซานุมานพี่น้องจ้า พานี้จากหนาหน้าเกี่ยวเขาเมื่อวานนี้ก็ไปเกี่ยวเขาพี่น้องวันนี้สิพาไปบุญพี่น้องจ้าไปลุ้นน้ำกันว่าบรรยากาศที่บุญจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิม่วนส่ำใดมันนี้เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง แล้วสิพาไปชมกันว่า อยู่บุญจะเป็นจังไดเนาะบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะไปไปดูน้ำกัน
มันสิมีแก้งยังงามนี่
เออจิ้มตาหนู โอ้ย
โอ้ยแล้วก็
แกล้งแห้งๆคนว่า
เพิ่นบ่ได้เคยลง
เจ้าบอกให้ลงหน้าเจ้ามันยาก
แกงแห้งมาได้น้ำมันขึ้นน้ำมันบ่ได้ลง
กูละสามบาทสามบาทไล่มึงรู้จักร้อยนี่
ได้เลยไหม
ท้องก็ได้
โอ้ย
เดี๋ยวซาบาทก็ได้หลายอยู่
พวกนี้ใจดีพวกนี้บ่เก็บค่าเหือเลย
ห้าคนร้อย
ไปไลฟ์ปานนี้นะเขาไปได้เงินในพวกนี้นะซื้อเบี้ยให้เขาคนละลังก็พอ
เสียงหัวเขาโคลซับหนูเบิร์ดเลย ไปพี่น้องไปเที่ยวบุญกันเลยจ้ากำลังเดินทางไปพี่น้องเพื่อสิฮอดเอาให้คุณยาย
เบิร์ดเลยเบียร์นะเฮ้ย เบิร์ดเลยเบียร์นะนาง คุณยายกินหมดแล้ว
บ่มีครับ
เอาไว้เด้อฟองมันเอาไว้ขาย
น้ำเอื้อยมึงกูแล้ว
ฟองมันเอาไว้อย่าถิ่มลงน้ำเด้
เพื่อไปฮอดนะทรงผมหายหมดเลย
หายแล้วถิ่มใส่เฮือนี่ไว้
เออ
บัดเมื่อจะเก็บมาให้บักตะวัน ตะวันเห็นปองหนึ่งมันก็เก็บไปขายมันว่ะ
เก็บคือกันให้ได้เฮาก็ได้
ป้าคือมาแดดคักแท้อันนี้ กาสิฮอดแก้งแล้วพี่น้อง
เที่ยวงานเด้อพี่น้องเด้อไปเที่ยวงานเด้อ
กับคุณยาย คุณยายไปได้กลางคันจอกลูกวัดสละดำมาแล้วบ่
จะลาให้ลูกจะลาให้แม่
แม่กับลูกแม่ขึ้นน้อยเด็กน้อยก็ลูกบานนี่แม่ลูกเขาเลย
เที่ยวงานเด้อพี่น้องเอ้ย ยายออกงานแล้วมานี่
ภาพ
เมื่อยไปหาเกี่ยวเขาแล้วไปหาเที่ยวงานก่อน
หนี้จากเกี่ยวเขาไปงานมื้อนี้ แดดแห้งๆมื้อนี้แดดเที่ยงเนาะสูสิบเอ็ดสิบเอ็ด
มากกว่าห้าสิบชีวิต
เบิดแล้ว
รับรถทัวร์คันหนึ่ง
ซูเปอร์เฮาจัดงานหนักมื้อนี้ซูเปอร์เฮือนี่
รับรถทัวร์คันหนึ่ง
เพราะว่าเฮือหนักเด้ ถ้าแม่นถ้าแม่นเฮาขับน่ะบ่ได้เพราะว่ามัน
เดิกเติบได้เลยสิฮอดเดิกเติบ
เออกระเฮงอะไรเฮ้ยเนาะ
เฮือบ่แพ้พี่น้อง เพราะว่าเฮือมันหนักคนก็หลายเด้
อ่าพี่น้อง
ตลาดบางเดียวแล้ว ไปก็ฮอดแล้วเพิ่งร้องประมาณ สิบนาที เก้านาที
ประมาณเก้านาทีเดี๋ยวลูกประมาณเก้านาที
เก้านาทีน่าจะฮอด
อันนี้สิเป็นหมองแก้งพี่น้องน้ำหากระบกน้อยหนึ่งพี่น้องจ้า ป้าท้องฟ้ากี่ฟ้าสะบันงามแท้นี่ ท้องฟ้างามงามพี่น้องมานี่บรรยากาศอยู่เรือนะพี่น้องเนาะอยู่กลางคลองพี่น้องจ้า
เดี๋ยวถ่ายรูปหลาย
น้ำนิ่งขนาดขากะลีกี่เหือใหญ่นี่วะ
อ้าวบ่เชื่อว่ามันว่ายังบ่ได้เมืองได้ไป
ประมาณจักคนเฮากาว่า
รู้นะหาที่
ฮอดบ่สามสิบคน
อ่าจะว่า
ไอ้บาง ฮะ เบิ่งนับก่อนสอง
นับบ้าง
แปดสิบสอง
ใส่อะ ลาว
นับผมดูว่าจักคนนี่นะ
สามสิบปลาย สามสิบปลายคน
แม่นสี่สิบกูจัก
บ่ฮอดได้เฮ้ย
ว้าคุณอาจุเรือลำเนี่ยฮอด
เกือบฮอดแต่ละสามสิบปลาย
ไม่ก็ฮอดอะไรเหอะ
เอาเลยอยู่ทางหัวพี่
สามสิบกว่าคนพี่น้องจ้าเรือลำหนึ่งเรือบ่อใบ
ผู้เต็ม
ลำใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนะคะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปชานุมานนะคะ
ญาตินักท่องเที่ยวมาก
งานแข่งเรือประจำปีค่ะ นี่แหละ ได้ไปงานแข่งเรือนะคะ
บรรยากาศโคตรคักพี่น้องจ้า
ซ้ายไปแล้วนะทางหัวพุ่น
หลังจากที่บ่ได้ไปสักประมาณประมาณสิบกว่าปีแล้วแหละ
เออซ้ายไปแน่
ปาด
ที่บ่ได้ไป
<laughs>
น่าจะไปเที่ยวทำงานอยู่ในกายนะ นี่ซูเปอร์ เปอร์ก็ได้ยืนใส่เฮ้ย คุ้มเรือขนาดเลยแล้วเพราะว่าเรือนะ
จอนบ่ได้ซ้ำนั่นเลย
เออ
ไปตามจะสั่นรถโทษ
นักหัว
ขับยากกว่ารถ
คนมันเต็มหัว
พี่น้องปองไป
เออก็ไหวเขายับลงมาแต่หมองนี้ก็ยังมีอยู่
ขับ
น้ำมันจะพู
หมองนั่ง
ขับยากกว่ารถได้พี่น้องเอ้ยก็ยังว่าได้ก็ว่าเรือน่ะ ขับรถบ่ยากปานนี้นะ
โอ้ครับรถไปเลี้ยวยากปะเนี่ยมันก็
เพราะว่า
เออ
ตาย
อิ๊วขับยากกว่ารถหลายเท่าแม่นบ่เฮ้ย
เขาโค้งเพื่อที่เลี้ยวได้เนี่ย
ซูเปอร์นะขับรถนี่ขับเรือนี่ยากแฮงกว่ารถหลายเท่า
อ้าว ที่เขาว่าอยู่มันคือเดือนดับเดือนดับ
เออเขาหลบสิยาก
เพราะว่าเอียงเอียงมันกะเอื้อมันกะนักนี่พี่น้องคนหลายนี่แบบต้องคุมแบบคุมเรืออย่างอย่างแบบมาเลย เออค่ะ
ป้า
อ่า เหลือมผักมาไว้เถา
แข่งเรือ
ได้จักนาทีแล้ววะ
กำลังสีฮอดแล้วพี่น้องใกล้แล้วจ้าจะได้เห็นบุญแล้วพี่น้อง
นี่ลูกไปเที่ยวได้มื้อนี้
หลังจากนั่งมาหลายชั่วโมงแล้ว
นี่ลูกนี่เต้า หลังจากที่เครียดมานานเลี้ยงลูก
นานสิฮอดแล้วพี่น้องจ้
ดีนะนายหัวโบก
ตา
า
ดีๆนะ
ดำกำเครียดหัวโปกหัวโลกเบิดเอาลูกอยู่เพื่อนนะพี่น้องปองปายเอ้ย
เออ
มื้อนี้ก็ออกไปแบบว่าออกไปแก้เครียดสักหน่อยนึง
ใกล้จะถึงแล้วจ้า เอาละจ้าพี่น้องสบายกันสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลายเฮ็ดคลิปไปตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปติดตามว่าสะพายสิพาไปไสอีกนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในงานพี่น้องว่าสิเป็นอะไรเนาะพี่น้องถ้าไปติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปสำหรับคลิปนี้สะพายกสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบาย
แจ้ง อ่อนแจ้งอีกเลย น้ำแห้ง
ฮอดบุญแล้วพี่น้องเด้อสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในบุญพี่น้องวันนี้รอ
แม่ฮอดแหละ
รอชมคลิปหน้า อีพีสองนะพี่น้องเด้
น้ำแห้ง
อ๋อมาปีน่ะนั่นนี่บกบ่ได้มาพายเรือ
อ
แสดงกับปีนี้น้ำ